แจ็คกี้ ชาเคอลีน เดินหน้าจีบเกรทเต็มที่ รุกหนักจนแม่ตัวจริงโทรมาด่า เร่งทำคะแนนแบบทุ่มสุดตัวเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับนักแสดงสาวแจ็คกี้ ชาเคอลีน หลายครั้งที่เธอนั้นประกาศออกสื่อว่าชอบและปลื้มพระเอกร่วมช่องอย่างเกรท วรินทร แถมเมื่อไม่นานมานี้ก็ยังลงสมัครเป็นว่าที่ลูกสะใภ้แม่กุ้งด้วยล่ะค่ะ ซึ่งก็มีแฟนคลับจำนวนมากต่างเชียร์ให้เกรทจีบแจ็คกี้กลับบ้างจริงๆสักที เพราะอยากเห็นทั้งคู่นั้นเป็นแฟนกัน และล่าสุดแจ็คกี้ก็ได้เปิดใจผ่านสื่ออีกครั้งหลังจากที่เดินหน้าจีบอย่างหนักจนคุณแม่ของเธอนั้นโทรมาด่า บอกว่าเราเป็นผู้หญิง อย่าไปจีบผู้ชายก่อน แจ็คกี้ก็บอกว่า คนมันชอบอะ แต่แม่ก็บอกให้เบาให้แม่หน่อย แต่ดูๆไปคู่นี้เขาก็เหมาะกันจริงๆเลยนะคะ เชียร์เชียร์ค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ